โอ้ยทุกคนดูดูดูน้องแพะมาเต็มเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณป้าขอผมเล่นมั่งได้ไหมอ่านี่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 อ่ะกิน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 ว้าวเยอะแยะมากมายทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การขี่เว็บเที่ยวทั่วประเทศไทยในจังหวัดที่ สี่สิบสี่ สระบุรี มารอดูกันนะครับว่าเราจะได้นอนที่นอนฟินๆที่ไหนบ้างจะได้เจอที่เที่ยวสวยๆ unseen อะไรของจังหวัดสระบุรีและจะได้ผจญภัยในที่ไหนที่มันๆสนุกๆไปครับถ้าพร้อมแล้วออกไปลุยกันไปลุย อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ที่สดชื่นนะทุกคนถึงแม้ว่าเราจะอกหักนะฮะไม่ได้นอนบนวิวเขานะครับแต่ได้มานอนบนวิวหน้าลำธารนะและที่พักอย่างฟินนะทุกคนตรงนี้นะฮะชื่อว่าบ้านสวนทารารินนะครับผมก็จะอยู่ชิดติดลำคลองมวกเหล็กนี่แหละฮะบรรยากาศร่มรื่นนะโอบล้อมไว้ด้วยขุนเขานะแล้วของเขาก็มีให้บริการเป็นบ้านพักหลังสวยงามนะอยู่ด้านบนลานกลางเต็นท์ก็สวยฮะลดหลั่นกันมานะแต่ว่าของเราเนี่ยฮะวันนี้วันปกติธรรมดานะลูกค้าเขาไม่เยอะนะเจ้าของเขาก็เลยอนุญาตให้เรานอนตรง terrace ตรงนี้นะซึ่งฝั่งตรงข้ามฮะก็มีบ้านสีขาวนะสวยงามนะครับท่ามกลางต้นไม้นะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นลำธารมวกเหล็กนะที่เป็นลดหลั่นกันมาเป็นชั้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 นของน้ำตกนะสวยงามแล้วก็ร่มรื่นทีเดียวฮะดังนั้นเช้านี้นะครับไหนๆตื่นมานะทุกคนเราก็ขอมาอาบน้ำนะเล่นน้ำกันหน้าบ้านนี่แหละฮะไม่ต้องไปไหนไกลนะ รับความฟินสดชื่นกันในเช้าวันนี้ฮะทุกคนและเดี๋ยวบอลค่อยพาทุกคนไปเที่ยวที่อำเภอมวกเหล็กกันต่อ
Alone. But no matter what comes your way, I will stay right here beside you to catch you if you fall. And deep and abiding liking for you is all I need.
บรรยากาศคือฟินดีมากเลยนะทุกคนไม่แปลกใจเลยนะที่อำเภอมวกเหล็กแห่งนี้กลายเป็นหมุดหมายสำคัญนะของนักท่องเที่ยวที่มาพักผ่อนหย่อนใจนะไม่ว่าจะกางเต็นท์นะกับค่ากางเต็นท์หลักร้อยแต่ความสุขคือหลักล้านทั้งธรรมชาติป่าเขาเขียวขจีลำธารและน้ำตกนะยังมีอีกหลายแห่งนะที่วันนี้รอให้เราออกไปค้นหาแต่ก่อนอื่นขอเติมพลังความเข้มให้พร้อมลุยกับภารกิจวันนี้ทั้งวันเลยฮะด้วยเนสกาแฟกระป๋องสีดำโรบัสต้าแบล็คโรสที่อันเนี้ยฮะเขาคั่วมาสุดเข้มรสชาติคือเข้มสุดคั่วมากเข้มแต่ไม่ขมนะผสมนมเล็กน้อยแล้วก็เข้มที่สุดนะในท้องตลาดนะของโรบัสต้าที่มีในตอนนี้เลยทีเดียวนะหรือว่าถ้าใครชอบรสชาติอื่นนะไม่ว่าจะเป็นเนสกาแฟกระป๋องสีเขียวนะเอสเปรสโซ่โรสนะอันนี้เข้มแบบนัวนมนะแต่เข้มแล้วก็กลมกล่อมมากๆนะหรือว่าจะเป็น ลาเต้นะฮะกระป๋องสีครีมนะอันนั้นหอมเข้มอร่อยแบบนุ่มนมและใช้นมแท้ๆนะหรือว่าถ้าใครชอบแบบกาแฟดำนะก็จะมีกระป๋องสีเงินนะเนสกาแฟกระป๋องแบล็คไอซ์นะฮะที่อันเนี้ยเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพมากๆนะเพราะเขาแคลอรี่น้อยแค่ห้าสิบแคลอรี่เท่านั้นและที่สำคัญทั้งสามกระป๋องนะล่าสุดอัปเกรดใหม่นะปรับสูตรเพิ่มอาราบิก้าบวกโรบัสต้าให้อร่อยเข้มกลมกล่อมละมุนมากขึ้นกว่าเดิมนะเป็นตัวเลือกที่ดีในการออกไปทำภารกิจให้ร่างกายได้กระปรี้กระเป๋านะไปลุยภารกิจได้ทั้งวันอ่ะเดี๋ยวยังไงขอสดชื่นกับเนสกาแฟกระป๋องก่อนฮะแล้วเดี๋ยวบอลจะพาทุกคนไปเที่ยวมวกเหล็กกันต่อนะไปหาร้านอาหารนะฮะบรรยากาศฟินๆเติมพลังในมื้อเช้าวันนี้กันครับผม แต่ก่อนอื่นขอฟินกับบรรยากาศที่พักวันนี้ก่อนฮะเอาให้คุ้มครับบรรยากาศดีมาก ไปครับผมไปหาร้านข้าวฟินๆกินกันนะ อ่ะนี่ฮะทางที่เราเข้ามาเมื่อคืนนะ มันเป็นถนนเส้นอีกด้านหนึ่งของแม่น้ำนะทุกคนไม่ได้อยู่เส้นที่เป็นถนนลาดยางติดกับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะ มันข้ามคลองมวกเหล็กมาครับผมก็จะลูกรังนิดหน่อยแต่บรรยากาศฝั่งนี้ก็ดีไม่แพ้กันนะ แล้วก็ข้ามมาไม่ไกลฮะประมาณหนึ่งกิโลเท่านั้นเองนะจากถนนเส้นหลัก อ่ะทุกคนฮะตอนนี้เราก็อยู่ใจกลางอำเภอมวกเหล็กนะเรามายังร้านอาหารและคาเฟ่ลับนะฮะซึ่งจริงๆมันก็ไม่ลับนะฮะก็เป็นที่รู้จักและแชร์กันในโซเชียลจนเราก็เลยได้รู้จักที่นี่ฮะตรงนี้ชื่อว่าจิตตังนะฮะก็จะเป็นร้านอาหารและคาเฟ่ที่ติดลำธารเลยเอาเป็นว่าจะฟินแค่ไหนเดี๋ยวบอลขอไปสั่งข้าวก่อนแล้วกันนะไม่ไหวแล้วตอนนี้หิวแล้ว อ่าสวัสดีครับขอสั่งอาหารหน่อยที่นี่มีอาหารขายเนาะ
มีค่ะ มีทั้งอาหารแล้วก็คาเฟ่ค่ะ มีขนมด้วยค่ะ
อ่า ขออนุญาตถ่ายวิดีโอได้เนาะ
ได้ค่ะ
พอดีตามมาจากในรีวิวเห็นเขาบอกว่าร้านนี้หมูกรอบอร่อยบรรยากาศดี
ใช่ค่ะ
อันนี้หรือเปล่าฮะ
ตัวหมูกรอบจะเป็นตัวนี้เลยค่ะ
อ๋อหมูกรอบใบ
ไบโอไดนามิกค่ะ
เอ้ยทำไมมันชื่อแบบนี้ฮะ
เป็น biodynamic ก็คือเป็นหมูที่ เป็นการเลี้ยงแบบปลอดเคมีตลอดทั้งชีวิตค่ะ คือทั้งชีวิตเขาจะไม่มีการเอ่อมีเข็มจิ้มไปที่ตัวเขาเลยค่ะ
อ๋ออ่าฮะ
ก็คือเขาจะเลี้ยงแบบปล่อยตามธรรมชาติถ้าสมมติเขาป่วยเขาก็ใช้ตัวสปอร์ของหมูที่แข็งแรงอะค่ะ
อ๋อฮะ อ๋อ
พ่นให้กับหมูตัวอื่นๆเป็นการใช่
อ๋อไม่เหมือนหมูที่เลี้ยงในฟาร์มเนาะที่ว่าเขาเร่งเนื้อแดงนู่นนี่นั่น
ใช่ค่ะใช่
แล้วผมเห็นข้างหน้าเขาเหมือนมีฟาร์มมีผักมีอันนี้ก็คือปลูกเองใช้ผลิต
ใช่ค่ะเป็นผักปลูกเองเลย
อ๋อก็คือของจากที่นี่
ใช่ค่ะ
งั้นเอาผมเอาหมูกรอบผมเห็นในรีวิวเขารีวิวกันเยอะผมสายมูเอาหมูกรอบแล้วก็เอาข้าวหนึ่งจาน
ได้ โอ้ได้ ได้ค่ะเดี๋ยวจัด
ขออนุญาตเดินถ่ายบรรยากาศในร้านนะ
ได้เลยค่ะตามสบายเลยค่ะ
เออเจ้าของร้านน่ารักมากเลย <laughs> นิดนึงทุกคนอุ้ยร้านจิตตังนะทุกคนบรรยากาศดีมากนะดูด้านในร้านนะร่มรื่นสงบนะโจ๊ะแต่ละตัวนี่คือจัดไว้แบบสวยงามนะหรือว่าจะมานั่งด้านนอกก็ได้นะและไฮไลท์ของที่นี่นะนั่นก็คือน้ำตกนะทุกคนเราสามารถนั่งทานอาหารหรือจะสั่งเป็นเครื่องดื่มก็ได้นะเพราะที่นี่เขาเป็นคาเฟ่ด้วยฮะแล้วก็ชมลำธารชมน้ำตกนะถ้าแดดร่มลมตกไปนั่งข้างล่างก็ได้นะถือว่าบรรยากาศดีและที่สำคัญนะจากที่ได้คุยกับทางเจ้าของร้านเมื่อกี้ฮะตรงนี้ใช้วัตถุปลอดสารพิษนะครับวัตถุดิบทุกอย่างที่เอามาทำอาหารนะก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับใจกลางมวกเหล็กที่ดีน่าแวะมาอุดหนุนนะครับแล้วบรรยากาศดีด้วยอ่ะเดี๋ยวยังไงบอลขอเติมพลังมื้อเช้าด้วยสายมูหมูกรอบกันจุกๆนะเราก็อยากให้แบบทุกคนไลฟ์สไตล์หลายคนได้ได้ลองดูไงเพราะว่าเชื่อว่าบางทีฮะคนที่ติดตามเราก็อาจจะเป็นสายคาเฟ่นะอยากทานอาหารอร่อยๆฉะนั้นมื้อนี้เราขอเปย์สักหนึ่งมื้อแล้วกันครับผม บรรยากาศดีเลยอ่ะ มาแล้วนะทุกคนหมูกรอบอันเป็น signature ของร้านนี้นะและที่สำคัญนะทุกคนนอกเหนือจากหน้าตาหมูกรอบที่ดูน่ารับประทานนะพอเราได้รู้เรื่องของ story กว่าจะมาเป็นหมูกรอบที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยโอ้โหอาหารมันทำให้ดูน่ากินมากฮะอ่ะว่าแล้วก็มาชิมรสชาติกันดีกว่าฮะเขาเสิร์ฟมาให้ในจานนะกับหมูกรอบชิ้นใหญ่ๆบักเป้งเลยทุกคนแล้วแค่ดูหนังแค่นี้ฮะก็รู้แล้วว่ามันต้องกรอบแน่นอนเสิร์ฟมาคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะถ้าใครชอบแบบสไตล์เปรี้ยวเผ็ดนิดหน่อยก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแต่เราอยากลองกับอันนี้ฮะอันนี้ก็เหมือนกับคล้ายๆมายองเนสนะทุกคนนี่ฮะจิ้มเข้าไปปื๊ด มาฮะลุยเลย อืม โอ้โห อืม อยากให้ฟังเสียงอะ เราไม่เราไม่มีไมค์แบบ เอ เอ็ม เอส อะไรสักอย่างอะที่มันแบบกรุบๆอะ แต่จะบอกว่าหนังคือของเขากรอบมากนะฮะแล้วก็ เนี่ยฮะอยากให้ดู ชั้นไขมันเนี่ยฮะโอ้โหแบบมันเยิ้มกำลังพอดีแต่ไม่มีความเลี่ยนนะทุกคนแล้วเหมือนแบบมันกรอบมากฮะ พอ กินคู่กับไอ้เนี่ยฮะซอสคล้ายๆมายองเนสเนี่ยฮะมันได้ถึงความมันเพิ่มขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับทุกคนโอ้เป็นอะไรที่เลิศมากสมกับที่เราตามรีวิวเข้ามานะอร่อยจริงอันนี้แบบไม่ได้ขี้โม้นะทุกคนโดยเฉพาะวิวหน้าน้ำตกนะเมื่อกี้ในระหว่างรออาหารเราก็ได้ไปชิลๆนะมีเก้าอี้ให้นั่งนะชมน้ำตกชมธรรมชาตินะเรียกได้ว่าอาหารอร่อยมีคุณภาพนะครับบรรยากาศดีนะครับมีน้ำตกให้ดูแล้วตรงนี้ถ้าหากคุณอิ่มมาแล้วนะฮะคุณก็มาสั่งแค่เครื่องดื่มก็ได้เหมือนกันอ่ะว่าแล้วเดี๋ยวยังไงขอฟินกับอาหารมื้อเที่ยงก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวกินเผื่อนะทุกคนเนี่ยอย่างเยอะเลย ลองจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดดูนะอืม อืม อืม กรอบอร่อยแซ่บ สุดยอด ไม่เสียดายตังค์เลยถ้าหากได้กินของที่ทั้งมีคุณภาพทั้งอร่อยวิวก็สวย เจ้าของร้านก็น่ารักไอ้ยะว่าไปนะย้ำกลับบ้านไปเราน่าจะหัวไม่อยู่ในบ่าแล้ว ไปนะครับขอบคุณมากอาหารอร่อยมากเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวแวะมาอุดหนุนใหม่ครับขอบคุณมากอุ้ยทั้งพนักงานทั้งเจ้าของร้านคือน่ารักมากนะทุกอย่างคือที่นี่ลงตัวสุดๆเลยนะทั้งอาหารที่ดีนะฮะวิวที่สวยพนักงานแล้วเจ้าของร้านก็น่ารักมากๆนะแล้วเชื่อไหมฮะบอลอยู่ดื่มด่ำบรรยากาศตรงเนี้ยคือเป็นชั่วโมงคุณแค่นั่งดูน้ำตกรับลมแค่นี้ก็ฟินแล้วนะอ่าแต่ว่าจุดต่อไปนะฮะเราต้องไปเดินทางกันต่อนะซึ่งทุกคนมวกเหล็กอย่างที่เห็นนะฮะ feel โทนก็ประมาณนี้ฮะเข้าใจว่าทุกคนน่าจะได้รับรู้รับทราบแล้วว่าเมืองมวกเหล็กแห่งนี้นะฮะเที่ยวน้ำตกภูเขาลำธารเป็นยังไงนะแต่จุดต่อไปยังมีอีกหนึ่งที่ของจังหวัดสระบุรีก่อนที่เราจะอำลาจังหวัดนี้ไปเพื่อไปเที่ยวจังหวัดอื่นต่อนั่นก็คืออ่างเก็บน้ำฮะทุกคนที่สวยมากไม่ใช่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กฮะเป็นอีกแห่งหนึ่งนะครับผมติดกับจังหวัดลพบุรีห่างจากที่นี่ประมาณสี่สิบกิโลเมตรและระหว่างทางเราจะต้องผ่านถนนเลียบอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กที่สวยงามจะสวยขนาดไหนไปฮะเดี๋ยวเราพาไปดูเมื่อวานนะฮะเราผ่านแบบถนนลูกรังแล้ววันนี้เราจะผ่านถนนแบบฟินๆเลยที่คุณเองก็ตามรอยได้เหมือนกันไปฮะไปลุยกันต่อ ว้าวทุกคนถนนเลียบอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กโคตรสวยเลยฮะทางด้านนี้นะที่ติดภูเขาใหญ่นะโดยเฉพาะโค้งตัวยูที่เพิ่งผ่านมานะถ้าใครนะรักการขับขี่นะวิวสวยๆเอารถคู่ใจของคุณนะมาถ่ายกับวิวอ่างเก็บน้ำที่นี่นะรับรองได้บรรยากาศที่สวยงามแน่นอนส่วนเราไปอีกอ่างเก็บน้ำหนึ่งฮะอยู่ห่างไปยี่สิบกิโลลุยวู้ฮู้ อ่ะมาถึงแล้วทุกคนเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะกับอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวอำเภอวังม่วงสระบุรีไปครับผมไปขี่รถเล่นท่ามกลางอ่างเก็บน้ำกันวู้ฮู้
Tell me about that little boy playing in the kindergarten. Mm. Mm. Life wasn't always good to him. Fighting school, he tried to win them.
ว้าวน้องแพะเต็มเลยทุกคนเอ๊ะแพะหรือแกะวะแพะอ่านี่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 เลยมีเราเจอคุณป้าคุณป้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
อ่าอันนี้คืออ่าเป็นมาเลี้ยงมาเลี้ยงแพะใช่ไหมฮะ
ค่ะมันยังแพะค่ะ
อ๋ออุ้ยอุ้ยวิ่งมาใหญ่เลยวิ่งมาใหญ่เลยอ่าตรงนี้คือเราสามารถที่จะให้อาหารแพะได้ใช่ไหมฮะ โอ้ยทุกคนดูดูดูน้องแพะมาเต็มเลยโอ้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 คุณป้าขอผมเล่นมั่งได้ไหม
เอาเล
อ่า
ย
นี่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 อ่ะกิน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 ว้าวเยอะแยะมากมายทุกคนอ่าตรงนี้นะฮะมาให้อาหารน้องแพะได้นะนี่มีนมคุณป้าอันนี้เราป้อนนมให้น้องได้ด้วยเหรอ
ป้อนนมได้ค่ะ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบเหมือนกัน
อ๋อก็ช่วยอุดหนุนชาวบ้านอุดหนุนชุมชนนะทุกคนอ่ามามาลูกมานี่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 ป้อนเอาไม่สนใจเลยเฮ้ยนี่นม
เร็วๆนมจะเป็นตัวเล็กค่ะนมจะ
อ๋อนมตัวเล็กเนี่ยนี่นี่ตัวเล็กตัวเล็กเฮ้ยตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กไม่กินนมเลย <laughs> ตายแล้วตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กไม่กินนมเลยตัวเล็กสนใจแต่อันนี้นะอ่ะตรงนี้นะฮะคุณป้าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับผม
ค่ะเล็บยาวค่ะ
หาดเล็บยาวใช่ไหมฮะคือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นี่คือมันกว้างมากเนาะ
ค่ะค่ะ
อ่าตรงนี้ก็เรียกว่าหาดเล็บยาวนะทุกคนซึ่งตรงนี้จริงๆเอาเต็นท์มากางได้ใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ผมเห็นตรงปากทางอะครับมีอ่าห้องน้ำนะฮะคอยบริการมีร้านค้าด้วย
ค่ะ
เราก็กางเต็นท์ตรงนี้ได้ไปเข้าห้องส้วมตรงนั้นได้หรือว่าคุณไม่ได้มากางเต็นท์ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรฮะเอามาเที่ยวให้อาหารนะครับน้องแพะนะฮะแล้วก็เอ๊ะผมเคยเห็นรูปมีแกะด้วยหรือเปล่าคุณป้า
ได้ค่ะ ค่ะ ไม่แกะไม่มีค่ะ
อ๋อมีแต่แพะเนาะแล้วก็มีควายอยู่ตรงนู้น
ควายค่ะ
อ่าบรรยากาศดีใช้ได้เลยนะพระอาทิตย์ตกก็ชมวิวได้นะ
จ้าจ้า ค่ะ
อ่านี่ฮะแนะนำเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวนะฮะตรงนี้ก็มาฟินกันได้นะแต่คุณป้าก็อยู่ตรงนี้ทั้งวันเลยนะ
อยู่สามโมงเย็นถึงหกโมงเย็นแหละค่ะ
อ๋อมาคอยเลี้ยงแพะอะไรตรงนี้นะ
ค่ะ
อ่าโอเคฮะเดี๋ยวผมไปต่อขอบคุณมากแต่ถามนิดนึงคุณป้าปกติดื่มเนสกาแฟกระป๋องไหมฮะ
ค่ะ ก็ส่วนมากจะดื่มค่ะ
อ่าโอเคฮะก็เอาเป็นว่าแบบเพิ่มความกระปี้กระเป๋าให้นะอ่ะ
จ้า
เดี๋ยวเราอุดหนุนอ่านมให้น้องแพะคุณป้าหน่อยนะฮะแต่ว่าเราก็อุดหนุนเสร็จปุ๊บเราก็มีเนสกาแฟกระป๋องมาแจกนะฮะเพิ่มความกระปี้กระเป๋าอ่ะผมให้คุณป้าเอาไปอ่าซดระหว่างวันนี่กระป๋องเขียวเข้มกลมกล่อมปกติก็ดื่มอยู่แล้วนะ อ่านี่ให้กระป๋องเงินด้วยนะครับแบ็คไอซ์เป็นกาแฟ กาแฟดำและนี่กระป๋องครีมลาเต้คุณคุณน้าปกติดื่มเนสกาแฟไหมฮะ
เหมือนกันละค่ะอยู่ด้วยกันเลยค่ะ
อ๋อ
<laughs> ด้วยกันแหละค่ะค่ะครอบครัว
อ๋อครอบครัวเดียวกันเหรอ อันนี้เราเรียวๆเลยนะนี่เราเรียวๆเลยอ่าเห็นปกติอ่าอันนี้อ่ะผมโทษทีนะผมยกให้หมดถุงเลยผมก็แจกมาเรื่อยแหละเฮ้ยแพะจะกินเนี่ยไว้กระปี้กระเป๋านะบางทีเราทำงานทั้งวันนะอ่าขอบคุณมากฮะอ่ะเดี๋ยวยังไงอ่าช่วยอุดหนุนคุณป้าเดี๋ยวผมอุดหนุนร้อยหนึ่ง นะครับอันนี้ นมแพะนะครับครับผมอ่ะตามนั้นนะทุกคนเดี๋ยวเราไป ดูวิวใกล้ๆอ่างเก็บน้ำตรงนู้นนะฮะพระอาทิตย์กำลังสวยเลยสะท้อน อ่าคุณป้าเอาใจช่วยนะฮะอ่า สู้ๆครับจะได้ดีดเติมพลังให้กับชีวิตอ่ะไปฮะเราขับไปต่อฮะทุกคนไปฮะไปยังสุดอ่างเก็บน้ำจริงๆมันก็อยู่ใกล้แค่นี้แหละไปกันต่อ ขอบคุณนะครับผม จะได้กระปี้กระเป๋านะฮะระหว่างรอลูกค้าอ่าแวะมาอุดหนุนได้นะครับผมตรงนี้ฮะก็ถือว่าได้เลี้ยงแพะได้ช่วยชาวบ้านด้วยอ่ะว่าแล้วเราก็ไปกันต่อ สุดๆเลยโน่นนักท่องเที่ยวอยู่กันเพียบเลยครับผม วู้ฮู้ วู้ฮู้ โลดแล่นอย่างอิสระ
In time. Get your mindset and you'll be just fine. Oh, things will work out right in time.
สองสามอ่ะ อ่ะ วู้ฮู้สะใจมากนะฮะทุกคนสำหรับการขับขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจนะโลดแล่นอยู่ในผืนหญ้าอันกว้างใหญ่ไพศาลของอ่างเก็บน้ำนะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แห่งนี้นะดูฝูงควายฝูงแพะนะทุกคนมีโอกาสก็แวะมาเที่ยวชมได้นะตรงนี้อยู่ที่อำเภอวังม่วงนะถือว่าเป็นของแถมจากอำเภอมวกเหล็กนะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวสุดท้ายแล้วฮะในทริปจังหวัดที่ สี่สิบสี่ สระบุรีแห่งนี้นะจากนี้ไปฮะทุกคนเดี๋ยวบอลจะหวดน้องเว็บบึกบึนไปยังจังหวัดที่ สี่สิบห้า นั่นก็คือปราจีนบุรีไว้มารอดูกันนะว่าจังหวัดปราจีนจะมีอะไร unseen สวยงามรอให้ทุกคนติดตามไปตามรอยกันบ้างสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามนะโดยเฉพาะเนสกาแฟกระป๋องที่มาเติมพลังความดีดให้เราได้ออกไปลุยออกไปเข้มเต็มเหนียวกับชีวิตกับภารกิจในแต่ละวันไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าฝากไว้นะออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่หาประสบการณ์มันๆให้กับชีวิตลุยวู้ฮู้